ในช่วง รัชกาลที่สอง ต่อรัชกาลที่สาม นิราศอิเหนานี่ก็คงจะเขียนในรัชกาลที่สอง หรือ ต้นต้นรัชกาลที่สาม เข้าใจว่า คงจะรู้เรื่องอิเหนา ก็เลยพรรณนาพันไม้ ปะปนกันไปหมดเลยทีเดียวครับ โอ้โห คือท่าน จัด ป่า ในประเทศ แดนชวา ท่านจัดภาพของท่านไปตามที่ท่านคิดเนี่ยนะครับ นึกว่ามันจะเป็นอย่างว่าอย่างนี้เป็นป่าที่ดีเหลือเกิน มีน้ำพุขึ้นมาให้อาบ เห็นน้ำพุดุดันบนบัลลังก์เคยมานั่งสงชนที่บนเตียงเจ้าสงด้วยช่วยพี่สีขนองมีถูตัวกันนะฮะ พอน้ำต้องถูกนิดก็หวีดเสียงนะยังรื่นรื่นชื่นเชยที่เคยเคียงพระสวงเคียงข่าวร้อนถอนหรือไทย โอ้ยผมนี่จำได้แยะเหลือเกินเพราะว่า ทุกพง ที่ท่านล่วงลับไปแล้วเผาไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านสอนเรื่องนี้ สอนให้เราเขียนตามคำบอก ก็จำได้มาตั้งแต่ครั้งแต่นั้น ป่าที่สุนทรภู่บรรยายนั่นนะ เป็นป่าที่น่าเดินที่สุด โอ้โห นึกดูสิครับ บอกว่า มี <laughs> ผลไม้ก็เก็บให้กินได้เลยทีเดียว อืม คิดถึงนุชบุษบานิจจาเอ่ยมิได้เชยชมสบายมาหายสูญนะฮะ อืม ยิ่งโศกเขียวเหลียวหาให้อาดูลยิ่งเพิ่มพูนพิศวงในดงแดน ดูเล็บนางนึกถึงนางเหมือนอย่างเล็บเคยควรเจ็บรอยมีอยู่ที่แขนเห็นนมนางกลางพนมนึกชมแทนละไม้แม้นเหมือนเหมือนจะเยือนยิ้ม มะปรางต้นผลอย่างมะปรางประปรางน้อง น้ำเนตรคลองคลอคล้อยย้อยหยิมหยิม ฝืนอารมณ์ชมพลับต้นทับทิม ขึ้นรอบริมหว่างเขาลำเนาเนินแหมมีทั้งต้นพลับต้นทับทิมดูสิครับเห็นไหมครับ เออ แต่ถ้าป่าเป็นอย่างนี้ก็น่าเดินจริงๆนะอย่างกระสวนไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่ง ท่าน ลำดับพันไม้เอาไว้ในป่าแดนชวาเนี่ย มีทั้งสมุนไพร มีทั้งต้นอินทผลัม ไม่ทราบว่าท่านทราบมาอย่างไงครับ ว่า อินทผลัมนั้นเคยลิ้มรสหรือไง ถึง เห็นว่า มีอยู่ในเมืองชวา ซึ่งผมไม่ได้ยินนะว่าในชวานี่มีต้นอินทผลัม ท่านเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับ ท่านบอกว่า ป่าประเทศเขตแคว้นแดนชวา อินทผลัมชุมสลุมพันแน่เห็นไหมฮะ สลาสล่างนางแย้มนะฮะโกดสะดำจำปาดะดงองุ่นมีองุ่นด้วยนะ สหัสสคุณขึ้นระคนปนปานัน มีสมุนไพร ขึ้นกับดอกไม้ซะด้วย สลาสล่างนางแย้มเข้าแกมกันหญ้าฝรั่งฝรั่งเรียงขึ้นเคียงดง ท่านนึกว่า แซฟรอนหรือหญ้าฝรั่งนี่ คือ เป็นหญ้าชนิดหนึ่ง แต่ความเป็นจริงนั้นไม่มีใครบอกท่านหรอกครับในสมัยนั้นก็คงจะไม่ทราบ ว่าคือเกสร ของ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง เรียกว่าแซฟรอน ราคาแพงมหาศาล ท่านบอกว่าหญ้าฝรั่งนี่เป็นของเมืองฝรั่ง หญ้าฝรั่งฝรั่งเรียงขึ้นเคียงดง โกดกระวานการพลูดูระบัด กำจายกำจัดสารพันต้นตันยง หอมระรื่นชื่นใจที่ในดง พฤกษาทรงเสาวคนดังปนปรุง พื้นปราบราบรายล้วนสายอ่อน เข้าดงดอนเรียบเดินเนินกุหนุง เทียนยี่ราปาฝิ่นส่งกลิ่นฟุ้ง สมส้มกุ้งโกดจุลาการบูล แม่ถ้าใคร มี สมุนไพรอย่างนี้นะครับมีต้นไม้มีผลไม้อย่างนี้ อยู่ในป่า ผมว่ารวยตายเลยทีเดียว เมืองชวานี่ต้องรวย แน่ๆดูสิ มีทั้งพลับมีทับทิม แน่มีทั้งฝิ่นด้วย เทียนยี่ราป่าฝิ่นส่ง กลิ่นฟุ้ง แน่ แล้วก็สมุนไพรนี่มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเอามาต้มทำยาหม้อนี่ ได้อย่างสบายใจเลยทีเดียว ดูแล้วเนี่ยอ่านแล้วก็เห็นเป็นอัศจรรย์ ผมว่านอกจากท่านจะเป็น กวีแล้วผมว่าท่านเป็นปราชญ์ด้วยนะครับ เพราะว่าความรู้มากเหลือเกิน แม้กระทั่งชาติพันธุ์ของมนุษย์ ก็รู้ ว่าคนที่ระยองเนี่ย มีเผ่าชาวป่าเผ่าหนึ่ง เรียกว่าเผ่าชองชอช้างสระองงองู สะกด เผ่าชอง เผ่าชองนี้อยู่แถบแถบป่า แถวระยอง จันทบุรี ตราด อยู่ติดกับแดนเขมร ที่เป็นแดนเขมรไพลิน เคยมี ทางราชการ เกณฑ์ชาวชองเนี่ยนะครับมาเป็นทหารเรือ เขาเล่ากันผมหัวร่อจะตาย เพราะว่า คนชองเนี่ยหัดทหารลำบากมากที่สุด ไม่รู้จังหวะจะโคนอะไรต่างๆนานา แล้วก็ ในสมัยก่อนตีซะว่าราวๆห้าสิบปีก่อน เกณฑ์ ชองมาเป็นทหารเรือ อยู่ที่จันทบุรี พอถึงขึ้นเรือนนอน เขาก็มีไฟ ตอนกลางคืนเขาเปิดไฟไว้อีตรงหัวระเบียง เปิดไว้ดวงหนึ่ง ทหารชองนั่นนะครับ เขาจะดับไฟ เขาต่อกัน เขาต่อบ่ากันนะครับเหยียบบ่าขึ้นไปแล้วก็ไปเป่าที่หลอดไฟ เป่าใหญ่ ไม่ดับเอาผลัดกันไอ้คนมาเป่า เป่า เขาได้ นายทหารเวรที่เขามาเขาเห็นมันขี่คอเป่ากันอยู่ฟุบฟุบฟุบไฟก็ไม่ดับ เขาก็เลยย่องไปแล้วไปที่สวิตช์พอมันเป่าฟุบมา ก็ กดไฟ กดสวิตช์ให้มันดับ เสียงเขาบอกว่าไงแหมเป่าเกือบตายตอนนี้หายใจลดหน่อยเดียว แหมงดับได้เขาว่างั้น นี่แหละครับชาวชองซึ่งสุนทรภู่ท่านก็รู้และเอามาเขียนไว้ในนิราศเมืองแกลง อุ้ย รู้มากครับ แม้กระทั่งปลาปลาเปลืออะไรต่างๆนานาท่านรู้หมดจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟัง ก็สืบเนื่องมาจาก ลมแดงที่พาเอาบอลลูนพาคุณปูไปนั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ผม ได้พูดคุยเรื่อง ที่อยากจะคุยมานมนานคือเรื่องเกี่ยวกับนิราศอิเหนา ก็นึกว่ามาคุยกันเล่นในวันนี้ดีกว่าอยู่เปล่าก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เดือนนี้มีวันหยุดมากนะครับ หยุดยาว วันเฉลิมพระชนมพรรษานั้น ผ่านไปแล้ว หยุดมาจนกระทั่งถึงวันที่ระลึกพระราชทานรัฐธรรมนูญ ก็ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ จะมีหยุดอีกทีหนึ่งก็หยุดปีใหม่ แต่สำหรับบริษัท ห้างร้าน ที่มีฝรั่ง มาเป็นหุ้นส่วนกันอยู่นั่นนะหรือเป็นบริษัทฝรั่ง พอ ราวๆสัปดาห์ ที่สาม วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนี่ เขาไม่ทำงานทำการกันแล้วล่ะครับ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ ได้รับโบนัสกันด้วยนะ นะ โบนัส ควรจะออก ก่อน หน้าคริสต์มาส สำหรับบริษัทห้างร้านฝรั่ง ก็คงจะออกก่อน ส่วนที่อื่นนั้นเข้าใจว่าคงจะออกใน ก่อนวันหยุดปีใหม่ แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางทีอาจจะงบไม่เสร็จ ออกหลังปีใหม่ก็ได้ ยังไงก็ตาม เดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องใช้จ่ายเงินมาก ท่านที่ไปเที่ยวตั้งแต่ต้นเดือนนะ คงจะกระเป๋าเบากันไปตามๆกันแล้ว ก็คาดอยู่ว่า รอรับโบนัส ก็จะได้ มาเติมกระเป๋าให้มันหนักหน่อย บางท่านอดออมเอาไว้ไม่เที่ยวอีตอนนี้ จะไปเที่ยวเอาช่วงเทศกาลคริสต์มาส ก็มีอยู่ โดยเฉพาะ ผู้ที่จะไป รายการทัวร์เชลชวนชิม กับบริษัท Regency Travel ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เข้าใจว่าผู้ที่ จอง การเดินทางในคราวนี้ จองทัวร์เชลชวนชิมไว้ ก็คงจะ แสดงความจำนง และจองไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่ยังไม่ได้จองแล้วก็อยากจะไป ก็ต้องรีบติดต่อ ไปยังบริษัท Regency Travel ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าทุกปี ทาง Regency เขาขอให้ผมเป็นคนนำพาไปเที่ยวเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรหรอกครับ เป็นให้ผมเป็นคนนำ ไม่ได้จ้างไม่ได้ออนอะไรหรอกแต่ทำด้วยว่า เราทำกันไม่รู้ตะกี่ปีกี่ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีสำคัญ คือ เป็นปีสุดท้าย ของฮ่องกง ที่จะเป็นเมืองฝรั่ง คือเป็นอาณานิคมของฝรั่ง พอถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็จะต้องคืนให้เมืองจีนเขาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ คริสต์มาสปีหน้า จะมีหรือเปล่า ก็มิทราบ เพราะว่า จีนเขาอาจจะให้จัดก็ได้ หรือไม่ให้จัดก็ได้ ตาม การตกลงนั้นเห็นว่าจะให้ฮ่องกงคงสภาพอย่างนี้อยู่ แต่เขาจะส่งคนมาปกครองดูแล มีส่วน ในการที่บังคับบัญชาบริหารบ้านเมือง ก็สุดแท้แต่ เขาจะมีความเห็นอย่างไร ถ้าเขาเห็นว่าเอ๊ะนี่มันเมืองจีน นับถือพุทธศาสนา อย่ากันนั้นเลย ไม่ต้องไปประดับประดาฟืนไฟอะไรมันเป็นการ ทำให้เราระลึกถึงว่าเมื่อครั้งที่ อังกฤษเขามาปกครองเราอยู่เป็นเวลานาน มันเท่ากับเป็นรอยเป็นแผลเป็นอยู่อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอีกเลยอาจจะไม่ให้ประดับประดา ฟืนไฟก็ได้ครับ เพราะฉะนั้น ปีนี้ถึงเป็นปีสำคัญหน่อย ถ้าท่านไม่ชอบรับประทาน ชอบไปซื้อของชอบไปดูไฟ ก็ไปซะช่วงนี้ ผมขอแนะนำว่าควรจะไป ใน สัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้านี่นะครับ วันนี้ก็เข้ามากลางเดือนแล้วนะครับ สัปดาห์หน้านั่นน่ะ ก่อนคริสต์มาส ท่าน ไปฮ่องกงก็ จะได้ซื้อของ เขาเรียกว่ามี presale คือมีการลดราคาก่อนที่จะถึงคริสต์มาส เขาจะมีอยู่ตอนนี้แหละครับแล้วก็ไปถึงอีกตอนหนึ่งก็อีกตอนปีใหม่ ในช่วงนี้ ของมีเยอะแยะเลยทีเดียวแล้วก็ลดราคาไปไหนก็มีแต่เซลล์ S A L E มีคนอ่านว่าซาเล่ ที่จริงมันเซลล์เยอะแยะเลย ไปฮ่องกงช่วงนี้อากาศดีครับ เขาบอกว่า อุณหภูมิอย่างหนาวที่สุดก็ราวๆสิบสอง สิบสองนี้ ไม่ถึงขนาดต้องใส่ เสื้อ เรนโค้ท แต่ท่านใส่แจ็คเก็ตหนาๆตัวหนึ่งอยู่แล้วครับ แต่อย่าลืมสเวตเตอร์ มีสเวตเตอร์ไปด้วยยิ่งดีสำหรับผู้หญิงนั้น ก็มีเสื้อหนาวแบบที่ข้างในตัวหนึ่ง ข้างนอก เป็นเสื้อแขนยาว ผ่าอกที่เรียกว่าคาร์ดิแกน หนึ่งชุดนะฮะเป็นบลาส์ตัวหนึ่งเสื้อข้างใน แล้วก็เสื้อข้างนอก ที่เป็นคาร์ดิแกนอีกตัวหนึ่ง ก็อยู่สบายแล้ว ส่วนสำหรับ หนุ่มๆสาวๆนั้นสเวตเตอร์สวม ตัวหนึ่งอยู่ได้สบาย อากาศกำลังดีแล้วก็ไม่มีฝน ตอนนี้ก็เครื่องบินที่บินไป ฮ่องกงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ เขาจะใช้เครื่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด จุ ที่นั่งได้ประมาณสามร้อย ห้าสิบกว่าที่นั่งสามร้อยห้าสิบสาม อาจจะเป็นแถวนั้นนะฮะ แล้วก็เครื่อง Airbus สามร้อยสามสิบ สามสามศูนย์นั้น ก็ตั้งสามร้อยสามสิบคน บางทีก็ใช้เครื่อง จัมโบ้ จัมโบ้เจ็ดสี่สี่นี่บรรทุกได้สี่ร้อยคน เพราะฉะนั้นปัญหาในการที่จะตกค้าง หาที่นั่งกลับไม่ได้นี่ คงจะคลี่คลายไป เพราะว่าใช้เครื่องบินใหญ่ มากขึ้น แล้วก็มีหลายเที่ยว ไปฮ่องกงนี่มีหลายเที่ยวมากทีเดียวล่ะครับ ท่านจะไปเที่ยวไหนก็เลือกดูเอา ไปถามซะ ว่ามีเที่ยวไหนออกอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ คนที่จะไปเที่ยวสามวัน สามคืนสี่วันเนี่ย เขาจะออกเดินทางในเที่ยวเช้า เที่ยวเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรืออะไรนี่แหละครับ ผม ไม่มีตารางบินอยู่ในหัว จะไปทีนึงก็ถามดูว่าไปไหนไปไหนแล้วก็เลือกดูเอาแต่เที่ยวเช้านี้ผู้คนนิยมกันมา ต้องตื่นเช้าหน่อย พอไปถึงฮ่องกงบวกไปอีกหนึ่ง บินไปสองชั่วโมงเศษ นะฮะ สมมุติว่าถ้าออกแปดโมงเช้า ก็ไปถึงโน่น ก็สิบก็กลายเป็นสิบเอ็ดเข้าไปแล้วครับ ที่โน่นก็จะเป็นเวลา คือบวกไปอีกหนึ่งชั่วโมง เหมือนกับสิงคโปร์เหมือนกัน สิงคโปร์นี่ก็ต้องบวกไปหนึ่งชั่วโมง ในช่วงบ่ายท่านมีเวลาที่จะไปซื้อข้าวซื้อของอะไรตามสบายเลยทีเดียว อย่าง โปรแกรมของ Regency นั่นน่ะ เขาบินด้วยเครื่องเข้าใจว่าเครื่องคาเท่นะฮะ เครื่องคาเท่แปซิฟิก ออกเก้าโมง โอ้ออกตั้งสิบเอ็ดโมงนะฮะ ไปถึงตอนบ่ายสามโมงนะครับ ไปถึงเอาบ่ายสามโมงเลย แต่สำหรับเครื่องไทยนั้น มีตั้งแต่เช้า ท่านจะไปถึงราวๆสัก ตีซะว่า เที่ยง ก่อนเที่ยงเล็กน้อย ตามเวลาฮ่องกง มีเวลาเหลือเฟือเลยจริงๆ เที่ยวดึกยังมีเลยมาถึงกรุงเทพก็ราวๆสักสี่ทุ่มครึ่งมี ถึงหลังนั้นก็ยังมีอีกนะครับ มากมายผมจำไม่หวัดไม่ไหว ถ้าท่านต้องการจะไปก็ ลองไต่ถาม แต่ทางดีที่สุดนะไปกับทัวร์ครับ ไปกับทัวร์แล้วก็สบายใจหลายอย่าง ทัวร์ไหนก็ได้ครับ เยอะแยะไป ที่เขาจัดนะฮะ ชอบใจ การบริการของทัวร์ไหนก็ไปกับทัวร์นั้น ไปตอนนี้ละสบายเขาก็พาไปโน่นพาไปนี่พาเข้าที่พัก ไม่ต้องไป หาที่พักเอาเอง การที่ไปจองที่พักนะนอกจากจะไม่มีแล้วยังได้แพงอีกนะครับ เขาเรียกว่าแขก walk in คือไปถึงปั๊บไม่มีพักพวกไม่ไปมีทัวร์ส่งไปเนี่ยฮะไม่ได้ซื้อตั๋วซื้อ ที่พักอะไรไว้ไปถึงปั๊บถือว่าแขกจร ฟันเต็มที่เลยทีเดียว นี่ก็มีแห่งหนึ่ง ที่น่าไปในช่วง คริสต์มาส หรือจะช่วง นิวเยียร์ก็ได้ ช่วงปีใหม่ ไฟที่เขาประดับประดา สวยงามนั่นแหละนะครับ เขาก็ ยังประดับประดาอยู่จนกระทั่งถึงปีใหม่ เรื่องของการประดับประดาฟืนไฟนั้น ผมเชื่อว่า พวกเราดูกัน จนเต็มตาแล้วเพราะว่าปีนี้เป็นปีเฉลิมฉลองเป็นปีกาญจนาภิเษก แล้วก็มีพระราชอาคันตุกะมาเห็นไหมฮะ ก็มีซุ้มรับกันโอ้โหสวยๆกัน เนี่ยตอนที่ เฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ย ไป ถนนราชดำเนินนี่ยังกับเมืองสวรรค์นะครับ สวยจริงๆ แต่ถ้าไปฮ่องกงในช่วงคริสต์มาส กับปีใหม่เนี่ย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ ทาง ซานตาคลอส ซานตาคลอสนี่ก็เหมือนกัน บางคนใช้ตัวรอเรือซานตาคลอส ซานตาคลอสนี่มาจากซินเตอร์คลาส ตาแก่ใจดีครับ เป็นบาทหลวง นะฮะ ในสมัยโบราณ คือเซนต์นิโคลัส เซนต์นิโคลัสนี้เมื่อตอนท่านมีชีวิตอยู่นี่ เป็นคนที่ ช่วยเหลือเจือจุน คนที่ลำบาก คนที่มีปัญหา คนที่ไม่มีเงินมีทอง ท่านจะเอาเงินไปแขวนไว้เอาอาหารไปแขวนไว้อะไรอย่างนี้อยู่เรื่อย โดยเฉพาะเด็กๆจะมี ของเล่นอะไรต่างๆนานาให้ ก็เลยมีตำนานกันว่า พอถึงวันคริสต์มาสเนี่ย ซานตาคลอส จะนั่งเลื่อน เทียมด้วยกวาง มาจนกระทั่งถึง ปล่องไฟ ก็หยุดเลื่อนเลื่อนนั้น หยุดกลางอากาศได้ครับอย่างกับ เครื่องเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ซานตาคลอสก็จะแบกถุงของขวัญ ลงมาตามปล่องไฟ ตัวโตครับแต่ไม่รู้ทำตัวลีบได้ยังไง มาถึงเตียงนอนของเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็เอา ของเล่น เอาแขวนไว้ที่ปลายเตียง แล้วก็ปีน ปล่องไฟไปขึ้นเลื่อน ไปตามบ้านต่างๆซึ่งมีเด็กดี นอนหลับอยู่ ก็เป็นตำนานมาโดยตลอดเวลา แต่เด็กทั้งหลายนี้ มารู้เอาอีตอนโตว่า ของเล่นที่แขวนอยู่ปลายปลายตีนเตียงนั้น ไม่ใช่ซานตาคลอส แต่พ่อแม่นั่นเองเอามาแขวนไว้อีตอนเราหลับแล้ว นั่นก็เป็นเรื่อง ความฝันของเด็กๆของเราไม่ค่อยเกี่ยวหรอกครับ ถึงเวลามี คริสต์มาส ของเรามักจะไป เที่ยวกันตามโรงแรมในกรุงเทพ เพราะว่าเขาจัดงานกัน เยอะแยะเลยทีเดียวละ ไม่ว่าอาหารการกินก็จะต้องมีไก่งวงมีอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าจะกิน อาหารในเทศกาลคริสต์มาสนั้น ผมอยากจะแนะนำ ว่าไปที่กูเม่แกลเลอรี่ ซอยพร้อมสีหนึ่งนี่แหละครับลองไปดู เขาจัดเมนูสำหรับ เทศกาลสำคัญสำคัญนี้ทุกเทศกาล ที่ผ่านไป Thanksgiving นั่นน่ะ Thanksgiving นั่นน่ะเขาก็จัดไปเรียบร้อยแล้ว นี่เมนูคริสต์มาสนี่ ยังไม่ได้ส่งมาที่ผม แต่ก็คงจะอร่อยเหมือนกับทุกปี แน่นอน สำหรับทัวร์เชลชวนชิม ในคืนวันที่ยี่สิบสี่นั้น ก็มีอาหาร เป็นอาหารคริสต์มาสเหมือนกันครับมีคริสต์มาสพุดดิ้ง มีซอสบรันดี แล้วก็มีไก่งวง มีเนื้อ มีแกะ ซึ่งขาดไม่ได้ เป็นอาหารฝรั่งปนกับอาหารทางเอเชียของเรา ถ้าท่านไม่ไปดูไฟที่นั่น ก็มี อีกแห่งหนึ่ง แต่ ดินฟ้าอากาศอาจจะไม่เอื้ออำนวยสักหน่อยนะ เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ฝนตกมากที่สุด เป็นคริสต์มาสเปียก ทาง ออสเตรเลียนั้นเป็นคริสต์มาสร้อนเพราะอยู่ในฤดูร้อน ทางยุโรปเป็นคริสต์มาสหิมะ เป็น White Christmas คริสต์มาสหนาว ญี่ปุ่นหนาว เกาหลีหนาวจับใจ ฮ่องกงหนาวสบายสบาย ส่วนสิงคโปร์ คริสต์มาสฝน เปียก ก็ต้องติดร่มไปนะครับ ฝนที่ เกาะนี้ดีอยู่อย่าง เขาอาจจะตกบางทีอาจจะตกสักชั่วโมงสองชั่วโมง เสร็จแล้วเขาก็จะหยุด หยุดให้ออกไป เที่ยวเตร่กันไปซื้อข้าวซื้อของอะไรแล้วก็กลับมาใหม่ เมื่อเวลาฝนตกใหม่ แต่ก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ระมัดระวังอย่าให้เปียกฝนเปียกชื้น ถ้าไปโดนฝน พอถึงโรงแรม ท่านว่าให้สระผมซะอาบน้ำอุ่นซะ แล้วท่านก็จะสบาย นี่ก็เป็นเรื่องของ การที่ เรา จะไปเที่ยวในช่วงนี้นะฮะ แนะนำแต่ไอ้เมืองนอกในเมืองไทยทำไมไม่แนะนำกันบ้าง ที่ผมไม่แนะนำนั่นนะ ผมเชื่อว่า ท่านมีโปรแกรมของท่านแล้วล่ะครับ ว่าท่านจะไปไหน จริงไหมครับ ทางที่ดีที่สุด ผมว่าท่านจะ ขึ้นเหนืออย่างแน่นอน เพราะว่าอากาศทางเหนือหน้าหนาวนี่มันต้องขึ้นทางเหนือ แต่ก็ไม่แน่ ลงไปแถวแถวชะอำหัวหินนั่นก็สนุกสนานได้ ส่วนทางด้านพัทยาด้านตะวันออกแถบนี้ ดินฟ้าอากาศมันออกจะไม่เอื้ออำนวยสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า มรสุมตอนนี้อยู่ในอ่าวไทย ถ้าท่านคิดอ่านที่จะไปเที่ยวปีใหม่ แถวแถวเกาะช้างแถวนั้นก็ อย่าไปกลัวฝนนะครับ เพราะโอกาสที่จะถูกฝนนั้นมี แต่ถ้าต้องการอากาศหนาวเหมือนอย่างที่แถวแถวฮ่องกง ท่านว่า ให้ขึ้นไปเชียงรายเชียงใหม่ลำปางแถบนั้นแหละครับแพร่น่านไปเที่ยวทางแถบนั้น รับรอง ท่านจะได้ สบายอย่างแน่นอน ไปไหนก็ไปนะครับ ขอให้กลับมา ด้วยความ สวัสดิภาพ เอาแต่ความสุขความสบายความชื่นบานกลับมา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่มีความสุขจริงๆสวัสดีครับ